รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย สินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินจากธนาคารออมสิน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ นี่คือรายการหมุนตามโลกหรือ Eyes on Globe วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์ รองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์นะครับ เรื่องของเป็นที่วิตกกังวลว่า อเมริกาจะหันกลับไปเจอเรื่องของ ยู เอส Treasury facing Fiscal Cliff เรียกว่า นโยบายการคลังที่กำลังตกเหวหรือไม่อย่างไร วันนี้ฟังบทวิเคราะห์ชัดๆกับท่านอาจารย์สมภพสักครู่เดียวครับ ครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ไปพบกับท่านอาจารย์สมภพมานะรังสรรค์นะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับ คำนี้มันเคยได้ยินมาก่อนตอนนี้กลับมาอีกแล้วเหรอฮะ
อ๋อครับ
เรื่องของ ยู เอส Treasury
ได้ยินมาเป็นสิบรอบแล้วครับ
จะตกเหวหรือเปล่าในวงการคลังเชิญฮะอาจารย์ฮะ
ครับ เพราะว่าการต่อเพดานหนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วเป็นสิบครั้งในช่วงที่ผ่านมา ครั้งสุดท้ายก็คือเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีแรกของ ไบเดนที่เป็น ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับคือวันที่ สิบหก มกราคมธันวาคมของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะนั่นคือครั้งสุดท้ายที่มีการต่อต่อไอ้เพดานหนี้ต่อขึ้นไปเป็น สามสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านล้านเหรียญสหรัฐ
อ๋อ
เราคิดดูว่ามันสูงขนาดไหนไอ้ไอ้หน้าผาการคลังนี่นะฮะเพราะอะไรครับเพราะ
เออ
จี ดี พี อเมริกามัน ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ล้านล้านเหรียญ
เออ
แล้วไอ้หนี้เนี่ย
เออ
สามสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านล้านล้านเหรียญแล้วมันยัง
มากกว่า จี ดี พี
จดเพดานไปเรียบร้อยแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ของ จี ดี พี อ่ะนะฮะ
โอ้
นะครับ ครับฉะนั้น เพราะในวันที่ สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยไม่ไม่เกี่ยวที่จอดเนี่ย
เออ
มันก็จดเพดานเรียบร้อยละก็คือก่อนหนี้ต่อไม่ได้ละ
โอ้โห
นะ แต่เมื่อก่อนหนี้ต่อไม่ได้เนี่ย มันก็จะมีเงินที่จะต้องชำระหนี้คืนเนี่ย ต่อเนื่องกันมานี่หลายแสนล้านเหรียญในช่วงเวลาอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ เป็นไงครับเจเน็ตเยลเลนรัฐมนตรีคลังนะฮะก็เลยต้องไป
ง้อจีนไหม
ต้องไป ส่งจดหมายแล้วก็ไปพบ กับเควินแมคคาร์ธีแต่นั้นที่เป็น
อ่าอ่า เอาที่เป็นเป็น U เอ่อ ยู เอส House Speaker ปัจจุบันเนี่ย
ใช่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 
อันนี้เป็นเป็นเสียงข้างมากของ Republican เนี่ยอ่าอ่าอ่า
ใช่ใช่ใช่ พอรีพับลิกันคุมเสียงข้างมากในสภาสภาผู้แทนอยู่นะฮะสองร้อยยี่สิบสองเสียงกับสองร้อยสิบสองเสียง
อืมอืม อ่า โอ้เป็นการขับเคี่ยวที่เรียกว่าสิบห้ารอบนะ
ครับฉะนั้นมันก็เลยยิ่งยากลำบากไง
เออ
และข้อสำคัญก็คือว่า รีพับลิกันเองก็ตั้งป้อมไว้เรียบร้อย
เออ
ว่ารัฐบาลไบเดนจะก่อหนี้ต่อไม่ได้
เออ
และอย่าว่าแต่ก่อหนี้ต่อไม่ได้เลยนะครับเก็บภาษีเพิ่มก็ไม่ได้ด้วยเพราะจะเดือดร้อนคนอเมริกันใช่ไหมฮะ
เออ เออ
นะครับฉะนั้นถ้าเผื่อว่า
เอาอันนี้ได้ใจคนอเมริกันนะ
ไม่ต้องการ ใช่
เพราะตอนนี้กำลังย่ำแย่ขึ้นภาษีเขาตายนะอ่าเชิญนะอาจารย์
ไม่ ครับใช่ใช่ แล้วถ้าคุณไม่ต้องการให้ตกหน้าผาการคลังเนี่ย
เออ ทำไง
คุณก็จะต้องลดค่าใช้จ่าย
เออ
นะครับลดค่าใช้จ่าย
รัดเข็มขัดสิ
ในภาวะที่การเลือกตั้งประธานาธิบดีรอบหน้าและเลือกตั้งใหญ่รอบหน้าเหลือเวลาอีกไม่ถึงสองปี
เออ
เรานึกภาพดูดีครับว่าถ้าคุณลดค่าใช้จ่ายตอนนี้นะครับโครงการทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการ เกี่ยวกับเรื่องสวัสดิการสังคมที่ให้แก่ประชาชนทุกรูปแบบที่ให้กันอย่างเยอะแยะมากมายนะครับเรื่องการแพทย์การเรื่องให้แก่เงินแก่ครูเงิน คนที่มีลูกแล้วมีรายได้น้อยอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งซึ่งเป็นนโยบายลักษณะเป็นแบบเดียวกับประชานิยมเนี่ยนะได้ให้ไปเยอะแยะมากมายนะแล้วขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมีโครงการที่จะดีคาร์บอนไหนด้วย
เออ
ลดลดปัญหาเรื่องการปล่อยสารคาร์บอนเช่นไปให้เงินอุดหนุนแก่คนที่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้ามาใช้
อืม
คันหนึ่งเป็นแสนแสนบาทอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะ
เออ
นะครับฉะนั้นพวกนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นนโยบายที่พรรครีพับลิกันไม่เห็นด้วยมาแต่ไหนแต่ไรมา
อืม
นะครับฉะนั้นเมื่อไม่เห็นด้วยแล้วยังมีปัญหาและเขาเป็นต่อในแง่ของการคุมสภาสภาผู้แทนอยู่นี่แหละครับก็แน่นอนเขาคงไม่ยอมให้ผ่านไปได้ง่ายๆนะฮะ
อืม
เราคงจะต้องต่อรองกันอย่างถึงพริกถึงขิงแหละ
อืม
ต้องยื่นมือยื่นแมวกันไม่รู้กี่รอบนะฮะกว่า
ก็น่าเห็นใจเขาขับเคี่ยวมา สิบห้ารอบก่อนจะได้ตำแหน่ง House of Speaker House Speaker มาเนี่ย
ใช่ใช่ ครับ
แล้วเข้าใจว่าคนนี้เป็นคนที่ทำสนับสนุนด้วย
แล้ว ก็ทำนานด้วยนะครับ
โดนัลด์ทรัมป์ ใช่ไหมเควินแมคคาร์ธี
ครับครับครับก็แสดงว่าในพรรคเดียวกันเองก็คงมีปัญหากันเองอยู่ไม่ใช่น้อยล่ะนะ
อ่า อ่าอ่า
ครับแต่ว่าข้อสำคัญก็คืออะไรครับก็คือว่าการขึ้นมาเป็น House Speaker ได้เนี่ย
อ่า
มันขึ้นมาภายใต้เงื่อนไขมากมายที่ไปสัญญาเอาไว้
อ่า
นะซึ่งทำให้สถานะหรือว่าหรือว่าความมั่นคงของความเป็น House Speaker เนี่ย
Independent เนี่ย อ่า
ก็ยากลำบากนะถ้าคุณทำอะไรที่ไม่สอดคล้องกับความต้องการของสสพรรครีพับลิกันสักอย่างนี่นะเขาถล่มคุณทันทีเขาสามารถปลดคุณได้นะฮะ
อ่า โดนถล่ม อ่า อ่า
สามารถอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณได้ทันที
เออ
นั่นคือสิ่งที่เขาได้กำหนดเอาไว้นะฮะ
อ่า
ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็ต้องเป็น House Speaker ที่เชื่อฟัง
อ่า
เชื่อฟังแต่บรรดาพวกสสทั้งหลายในในพรรคสองร้อยกว่าคนนี้นะครับนะว่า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 
อันนี้กำลังบอกว่าทำแบบแนนซี่เพโลซี่ที่ผ่านมายากนะใช่ไหม
ยากยากยากเพราะว่าเพราะว่า พรรษามันต่างกันมากกระดูกกันกระดูกเนี่ยมัน
เออ คอลเบอร์
คนละเบอร์นะครับ ห่างกันเยอะด้วยนะฮะคนอายุห้าสิบกว่าไม่ถึงหกสิบนะฮะ
เออ
อีกคนหนึ่งก็ก็อายุแปดสิบกว่าอย่างเงี้ยนะฮะ
เออ
นะครับก็ก็คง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 แล้วก็แล้วก็ผ่านงานการเมืองมาเยอะแยะมากมายใช่ไหมฮะ
เออเออเออ
ครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ปั๊บเป็นไงฮะ ถ้าเผื่อว่าไม่สามารถต่อหนี้ได้นะครับ
เออ
หรือว่าขึ้นเพดานเพดานหนี้ได้เนี่ยมันจะเกิดการ default ก็คือการผิดนัดชำระหนี้ของ
ที่อาจารย์บอก ที่อาจารย์บอก fiscal policy cliff เนี่ย
จะกลายเป็นปัญหาใหญ่สุดของสหรัฐอเมริกา
อืม
ในการบริหารจัดการนโยบายสำคัญที่สุดนโยบายหนึ่งของนโยบายเศรษฐกิจมหภาค
เออ
คือนโยบายการคลัง
เออ
คือเวลาคุณบริหารราชการแผ่นดินคุณจะมีนโยบายหลักๆอยู่สองเรื่อง
อ่า
ไม่นโยบายการเงินก็นโยบายการคลัง
อ่า
นโยบายการเงินก็นโยบายที่ดำเนินการโดยเฟดไงฮะ
อ่าดอกเบี้ยนะอ่า
ปรับขึ้นลงดอกเบี้ยพวกนี้นะฮะดูแลเรื่องเงินเฟ้ออะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะนะครับอ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือนโยบายการคลัง
อ่า
นะซึ่งสำคัญด้วยกันทั้งคู่
อ่า
นะครับอ่าฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเมื่อคุณใช้นโยบายการคลังต่อไปไม่ได้นี่นะฮะหนึ่งก็คืออะไรครับคุณต่อหนี้ไม่ได้
เออ
นะครับเมื่อต่อหนี้ไม่ได้แล้วคุณจะทำยังไงนะฮะนะครับอ่าคุณก็ผิดผิดนัด
แต่มันก็น่าเห็นใจมันร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี แล้วนะ
ใช่ใช่
โอ้โห
แล้วมันนะครับคือในช่วงที่ผ่านมาคือการ
เออ
ก่อหนี้สร้างชาติก่อหนี้รักษาชาติ
เออ
จะเป็นงี้ในหลายๆประเทศของประเทศพัฒนาแล้วคือก่อหนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะภาระมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่หรือว่าจะโละทิ้งกันเมื่อไหร่ก็ใช้วิธีการโละยังไงก็ค่อยว่ากัน
เออ เออเออ
นะครับในอนาคตนะฮะครับมันจะเป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับครับฉะนั้นเมื่อมันมีอย่างนี้แล้วเนี่ย
เออ แล้วแล้วถามนิดอเมริกายังพิมพ์แบงค์ได้อยู่ไหมได้อย่างเสรีอยู่ไหมตอนเนี้ย
ถ้าพิมพ์ไป คุณก็ต้อง
เพโตรก็เริ่มหลุดแล้วนะ
หนึ่งคุณต้องบริหารเงินเฟ้อให้ลงตัว
โอ้
คุณยิ่งพิมพ์ออกมาเป็นไงครับเงินก็ยิ่งเฟ้อหนักนะครับ
ยิ่งยิ่งไปกันใหญ่ อืม
และข้อสำคัญคือคุณพิมพ์ออกมาแล้วเนี่ยคุณไปไล่ซื้อพันธบัตรรัฐบาลเนี่ย
เออ
นะครับเงินมันยิ่งออกมาหมุนเวียนเยอะ
อ่า
หมุนเยอะเงินเฟ้อคุณก็ที่มันคุกคามคุณอย่างมากทำให้คุณต้องปรับดอกเบี้ยขึ้นต้องเจ็ดแปดครั้งนะฮะนะขึ้นจาก
ตอนนี้เป็นหกเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเออ
ใกล้ศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยขึ้นมากลายเป็น
หกเปอร์เซ็นต์
ร่วมห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะอย่างที่เป็นอยู่ขณะนี้นะฮะ
อืมอืม อืมอืม
ครับมันก็ยิ่งทำให้ยากลำบากเพิ่มมากขึ้นนะฮะ
ครับครับ
ครับฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้หน้าผาการคลังอันนี้เป็นเรื่องที่น่าต้องจับตามอง
อืม
และข้อสำคัญที่อะไรครับ
อืม
คนที่เป็นเจ้าหนี้ของสหรัฐอเมริกาหลายๆชาติเนี่ย
จีน
ชาติหนึ่งก็คือจีน ซึ่งถือพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาอยู่ขณะนี้ยังถืออยู่เกือบ เก้าแสนล้านเหรียญ
เออ
นะฉะนั้นถ้าเผื่อจีนเท
นี่ขนาดลดไปแล้วนะจากสามล้านล้านนะใช่ไหมประมาณ
สามารถทุนสำรองนะฮะก็เคยถืออยู่ประมาณสัก
เออเออเออ
หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ล้านล้านเหรียญน่ะตอนนี้ถือเยอะๆตอนพูดง่ายๆว่าในช่วงเวลา
โอเค เออ
ปีสองปีที่ผ่านมาจีนเทขายไปสอง สองสามหมื่น สองสามแสนล้านเหรียญน่ะ
เออ
นะฮะครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี ประเทศไทยจะไม่ง่ายเลยนะฮะนะนะครับแต่ตอนนี้ก็เหลือประมาณสัก
เออ
แปดแสนเจ็ดหมื่น ล้านเหรียญล่าสุดนะฮะนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นไงครับถ้าจีนเทขายมาด้วยเองครับราคาพันธบัตรมันยิ่งตก
อ่า เออ โอ้
โอ้โหแล้วเป็นไงครับแต่คุณก็ยิ่งยากลำบากในการรีไฟแนนซ์ล่ะและนี่คือสาเหตุว่าทำไม
แล้วแล้วลึกๆอเมริกาไม่กลัวจีนนะถ้าทำแบบเนี้ย
ครับ
อเมริกาไม่กลัวจีนเหรอ
ฉะนั้นเขาก็ต้องคุยกัน
เออ
ฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมตอนหลังเนี่ย
เจเน็ตเจเลนนะ
นะ ไอ้ทั้งเยลเลนกับกับ
ไบเดน
กับผู้เกี่ยวข้องของจีนนะฮะ
อ่าอ่า
นะครับที่มาคุยกันนะครับตัวอย่างเช่นล่าสุดเนี่ยเจเน็ตเยลเลนก็ไปคุยกับหลิวเฮ่อซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรี
อ่า
คนใกล้ชิดของสีจิ้นผิงที่ซูริกนะ
อ่า อ่า
นะซึ่งซึ่งทั้งคู่ไปร่วมประชุมไอ้ World Economic Forum
อ่า
แล้วก็คุยกันว่าเออมันจะร่วมมือกันยังไงเรื่องต่างๆกันยังไงนะฮะก็แสดงให้เห็นแล้วว่าว่าว่า
เริ่มเริ่มเริ่มแสดงไมตรีจิตเริ่มง้อแล้ว
เริ่มแรงไมตรีจิต
พอรู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น
เพราะครั้งหนึ่ง
เออ
อเมริกาเคยเจอปัญหานี้
เออ
ก็คือในช่วงล่าสุดก็คือปีสอง
ไอ้ Fiscal Cliff นะเกิดมาแล้วด้วยนะ
พันแปด สองพันเก้า นี่แหละ
เออ
นะครับตอนที่เกิดไอ้ subprime crisis นี่นะฮะ
อ๋อสมัยสมัยจอร์จบุช
สมัยจอร์จบุชท้ายๆของจอร์จบุชนะฮะเป็นไงครับ
อืมอืม
ก็ต้องใช้มาตรการ คิว อี พอใช้มาตรการ
เออ
คิว อี คุณต้องปั๊มพันธบัตรออกมานะครับแบงก์ชาติ
อืม
Federal Reserve ไปซื้อแล้วมันก็ยังมีพันธบัตรเหลืออยู่
อืม
เป็นไงครับรัฐมนตรีคลังตอนนั้นสนิทกับจีนมากนะเฮลี่พอลสันหรือว่าแฮงค์พอลสันนะฮะ
อ่า
ก็ไปง้อ
ให้จีนช่วยซื้อ
ไปขอให้จีนเนี่ยช่วยซื้อจีนก็ซื้อเยอะนะฮะ
เออ
แล้วก็เลยทำให้จีนเป็นผู้ถือพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาอย่างต่อเนื่องกันมาจนกลายเป็นอันดับหนึ่งของโลกในช่วงหลายปีก่อนไงฮะ
อ่า อ่า
ก่อนที่ต่อมาจะขายทิ้งไปแล้วก็
อย่างนี้ ตอนนี้ก็ยังคงความเป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่
ตอนนี้อันดับสองของโลกตอนนี้ญี่ปุ่นอันดับหนึ่งของโลกนะฮะนะแต่ญี่ปุ่นก็เริ่มเทขายปัญหาเนี่ยเพราะมันเริ่มเล็งเห็นไงว่าเอ๊ะมันน่าไม่น่าไว้วางใจ
อ่า เอาญี่ปุ่นนะอ่าอ่า เออ เออ ยู เอสดอลลาร์ชักไม่น่าไว้ใจละ
นะ ก็แล้วข้อสำคัญคืออะไรครับ
เพราะนั้น
มันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่น่าไว้วางใจจากราคาพันธบัตรอย่างเดียว
เออ
มันยังไม่น่าไว้วางใจในแง่ของดอลลาร์สหรัฐที่คุณที่คุณได้มาจากการซื้อขายพันธบัตรด้วย
เออ
เพราะค่ามันไม่แน่นอนไง
เออ
เรียกว่าคุณเจอความเสี่ยงแบบ double action อะนะฮะเป็นไงครับแล้วแบงก์ชาติทั่วโลกก็เริ่มมีแนวโน้มแบบเดียวกัน
อ่า
นึกภาพดีครับว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ขึ้นน่ะมันจะเกิดปัญหาขึ้นมามากมายขนาดไหนนะฮะฉะนั้นก็กล่าวเลยว่าเอ๊ะทำไมตอนนี้จีนกับอเมริกาจึงเริ่มมี ช่องว่างของความสัมพันธ์ที่เคยมีมากเนี่ยตอนนี้เริ่มลดลงบ้าง
เออ
หลังจากที่โจไบเดนได้พบกับสีจิ้นผิงที่เวที จี ยี่สิบ ที่ที่ที่บาหลีนี่นะฮะ
ลึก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 ผู้นำจีนมองเห็นถึงความได้เปรียบขนาดนี้
วันนี้ผมอยากจะ เสนอคาถาชีวิต ประจำอาทิตย์นี้คือ พูดดี ทำให้มีผลดี อันนี้เป็นเรื่อง ที่ถือว่าง่ายๆวันนี้ถ้าเราตื่นขึ้นมา เรามีความสุข เราพูดแต่สิ่งที่ดีงาม นะครับตั้งแต่เช้าเลย เราเจอใคร เราก็ทักทาย เราก็สวัสดี นะครับเราถามไถ่ เรายิ้มแย้มแจ่มใส สิ่งเหล่านี้ไม่มีต้นทุนนะครับสิ่งเหล่านี้ไม่ไม่ได้มีต้องลงทุนอะไรเลย นะครับถ้าเราพูดแต่สิ่งที่ดีงาม ผลที่ออกมา ในในวันนั้นก็มีแต่สิ่งที่ดีๆ ไม่มีอะไรในโลกนะครับที่จะดีร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ถ้าเราเริ่ม ตั้งแต่ตอนเช้า ตั้งแต่วันใหม่ พูดแต่สิ่งที่ดีๆพูดแต่สิ่งที่สร้างสรรค์ ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ตรงไหน เราจะไปอยู่กับใคร ผมก็เชื่อละครับว่า ผลที่ออกมารอบตัวเรานั้นก็จะมีคนยิ้มแย้มแจ่มใสกับเรา ผมเองนั้นไปที่ไหนเนี่ยเขาเรียกผมว่าพระยิ้ม นะฮะเป็นเพราะว่าผมนั้นมองว่าการยิ้ม การทักทายด้วยคำพูดที่ดีการถามไถ่ในสิ่งที่เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์นั้นไม่มีอะไรเสียหาย แต่เมื่อเราทำ ในสิ่งที่ดีงามเหล่านั้นไปแล้วผลที่ได้รับกลับมานั้นย่อมมีแต่ความดีงามย่อมมีแต่ความสุขให้กับตัวเรานั่นเองครับ
คือจีนก็คงเล็งเห็นแต่ว่าจีนก็คงอย่างว่ามันคือทั้งคู่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
ก็อาจจะไม่ไม่ห้ามหันเท่าไหร่
มันเป็นเศรษฐกิจ มันจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย
มันเกื้อกูลกันใช่ไหม
สองชาติเนี่ยมันเป็นเศรษฐกิจที่มันเป็น complementary economy เศรษฐกิจที่เกื้อเกื้อกูลกัน
อ่าอย่างที่อาจารย์บอกเออเกื้อกูลกันอืม
แต่ว่าที่มันไม่เกื้อกูลกันเพราะอะไรครับเพราะเพราะว่าคุณใช้
เออ เรื่อง เออความรู้สึกส่วนตัวนะ geopolitics เนี่ยเออ
geopolitics นะเป็นตัวบริหารจัดการประเทศไงฮะมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นมาใช่ไหมฮะครับฉะนั้นเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันก็เลย
ผมว่าเจ้าเจ้าตัวสงครามยูเครนเนี่ยเป็นตัว catalyst ใหญ่เลย
ครับใช่ครับ
อืมที่ทำให้เกิดเรื่องพวกเนี้ย
ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเครื่องมือทางด้านนโยบายการเงินกับการคลังมันเกิดแป๊กขึ้นมาเนี่ยจะสร้างปัญหาใหญ่มากให้ให้แก่อเมริกา
อืมอืม อืม
เพราะว่านโยบายการเงินขณะนี้คุณต้องขึ้นดอกเบี้ยไปแปดครั้งเนี่ยนะครับนะจนถึงครั้งล่าสุดเนี่ยตอนนี้คุณขึ้นไปแล้วนี่นะครับ
อาจจะไปถึงหกเปอร์เซ็นต์นะอาจารย์ใช่ไหมตอนนี้ห้าเปอร์เซ็นต์
ตัวบน สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ
อ่า
จากศูนย์ถึง ศูนย์จุดสองห้า
ขึ้นไปแปดครั้งอ่ะ
สองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็น
ขึ้นทีละจุดห้าจุดห้าเนี่ย
มาขึ้นไปถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า สาม สี่ ครั้งนะฮะแล้วขึ้นจุดห้าอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วยังขึ้นไอ้ ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยอีกอีกที่ผ่านมาคือสองครั้งละ
เรียกว่าค่อยๆขยับ
รวมแล้วแปดครั้งไปแล้วเนี่ยขึ้นไปในเวลาเพียงแค่ไม่ถึงปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพราะว่าอเมริกาเริ่มปรับดอกเบี้ยขึ้นตั้งแต่เดือนมีนาคมของปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
เออ แต่แต่จะหยุดไม่แค่นี้นะอาจจะไม่หยุดแค่นี้เพราะ inflation ยังจัดการไม่ได้เนี่ย
แล้วพอมันเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเครื่องมือทางนโยบายการเงินมันก็ใช้ได้ยาก
เออ
เพราะอะไรครับเพราะว่าคุณยังไม่กล้าลดดอกเบี้ย
เออ
ถึงแม้ดอกเบี้ยมันขึ้นไปสูงพอสมควรนะเพราะอะไรครับเพราะคุณไม่แน่ใจว่าเงินเฟ้อมันจะอยู่หรือเปล่าไง
อ่า อ่า
นะคุณจะต้องค้างดอกเบี้ยไว้นี้ไว้เป็นอย่างน้อยหกเดือนปีหนึ่งอ่ะเพื่อให้แน่ใจ
เออ ครับ
ใช่ไหมครับและแล้วในระหว่างนี้คุณไม่สามารถใช้เครื่องมือของนโยบายการเงินได้แล้วยังมาเกิดอาการง่อยเปี้ยเสียขาของนโยบายการคลังเนี่ย มันก็เกิดอาการไปครับอัมพฤกษ์คู่เนี่ยนะของนโยบายเศรษฐกิจมหภาคที่สำคัญทั้งสองตัว
เออ อืม
ซึ่งก็จะสร้างปัญหาได้มากนะดังนั้นก็ต้องดูนะฮะว่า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 แนวโน้มต่อไปเนี้ยนะครับมันจะเกิด การลงจากหน้าผาการคลังยังไง
อืม
นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าจับตามองอย่างมากในช่วง
เพราะทีนี้สหรัฐต้องบอกว่าตอนนี้ก็เกิด
หลายๆเดือนข้างหน้านี้
recession แล้วล่ะใช่ไหม
อเมริกาเองก็ก็มันก็เศรษฐกิจเขาก็ มีทั้ง ด้านที่ดีขึ้น
อืม
แล้วด้านที่แย่ลง
อืม
นะด้านการจ้างงานนี่ดีมาก
อืม
นะว่างงานว่างงานแค่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่ำสุดในรอบกว่า
เออ
ห้าสิบ ปีนะฮะ
เออ
นะครับแต่ว่าตอนนี้ราคาบ้านก็เริ่มลดนะเริ่มมีปัญหานะฮะอ่าแล้วก็อีกหลายตัวแปรนะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าต้นทุนดอกเบี้ยต้นทุนการเงินมันสูงมากนะ
เออคนก็ไม่อยากซื้อ
แหล่งที่มาของเงินทุนนะครับนะแล้วก็ข้อสำคัญก็คือว่าเออนโยบายการเงินอย่างเดียว มันพอไหมที่จะมาบริหารไอ้ เพื่อกอบกู้ เสถียรภาพหรือว่าความความเข้มแข็งของเศรษฐกิจอเมริกา
อืม
และยิ่งคุณขาดนโยบายการคลังไปเนี่ยนะครับต่อให้นโยบายการการเงินคุณพอมีมุกให้เล่นเนี่ยมันก็จะเล่นลำบากยากลำบากขึ้นนะครับเพราะปกติแล้วเนี่ย เขาต้องใช้นโยบายการเงินผสมการคลังที่ออกมาเป็นมาตรการ คิว อี ไง
เออ
นะก็คืออะไรครับก็คือ กระทรวงการคลังปั๊มพันธบัตรออกมาขายเพื่อเอาเงินมากระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเฟดเป็นคนซื้อ
เออ เออ
ธนาคารธนาคารกลางของอเมริกาเป็นคนซื้อ
ปัญหาคือตอนนี้เพิ่มหนี้ไม่ได้แล้ว
อ่าตอนนี้มันไม่ได้แล้วไม่ได้ทำไม่ได้เหมือนเดิม
เรียกว่าจะบอกว่าตอนนี้ถูก freeze ไปเลยมั้ง
ใช่ใช่เพราะอะไรครับเพราะเพราะว่า
ถูกไหมฮะ
balance sheet ด้วยบัญชีกำไรขาดทุนของเฟดเนี่ย
เออ
คุณยังมีภาระอยู่เก้าล้านล้านเหรียญอ่ะ
โอ้โห
นะครับเพราะอะไรครับเพราะคุณทำ คิว อี ไปเยอะแยะมากมายใช่ไหมฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นไงครับ
เออ
balance sheet ของแบงก์ชาติหรือว่า Federal Reserve ก็มีปัญหา
โอ้
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยกระทรวงการคลังก็มีปัญหาเรื่องการก่อหนี้
เออ
เรื่องการเป็นการมีภาระทางด้านหนี้สาธารณะถึงร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เรานึกภาพต่อไปดีครับว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย
อาจารย์มองการการที่อุดหนุนยูเครนเนี่ยเรื่องสนับสนุนเรื่องอาวุธหรือ สนับสนุนทางด้านเงินเนี่ยอเมริกาได้หรือเสีย
ก็ผ่านสภาไปสองรอบก็ไม่ต่ำกว่าแสนล้านเหรียญ
เออ
นะครับซึ่งต่อไปก็คงเป็นปัญหาเพิ่มมากขึ้น
นั่นสิ
มันก็จะเริ่มมีการตั้งแง่จากฝ่ายฝ่ายค้านก็คือไอ้รีพับลิกันเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
อืม อืม
ว่าว่าที่ช่วยไปแล้วหรือแม้แต่ต่อประชาชนอเมริกันเองเขาก็เริ่ม
เออ
question ว่าเอ๊ะที่มันมาจนถึงขนาดนี้มันมันนโยบายมันถูกต้องไหม
ต้องตอบไปได้เออเพราะคนเขาก็ลำบาก เออ เออ
ที่ทำให้ทำให้ไอ้
คนในประเทศลำบากแล้วตอนเนี้ย
เรื่องมันบานปลายอะไรต่างๆทั้งทั้งที่มันไม่ควรจะต้องมีเงินเฟ้อมากขนาดนี้
เออ เออ
ถ้าเผื่อมันไม่มีปัญหาเรื่องความขัดแย้งของภูมิรัฐศาสตร์นะครับ
อืม
ที่มันมีปัญหาราคาน้ำมันขึ้นราคาพลังงานขึ้นราคาสินค้าโภคภัณฑ์ขึ้นเนี่ยมันล้วนแล้วแต่มีปัญหามาจากความขัดแย้งทางการเมืองความมั่นคง
ภูมิรัฐศาสตร์ทั้งนั้นเลย อืม
ระหว่างชาติมหาอำนาจเนี่ยเป็นตัวหลักเลยนะฮะและตัวอื่นมันก็ตามมาใช่ไหมฮะ
อืม อืม
ครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วมันก็คงทำให้ ทำให้ต้องคิดใหม่ทำใหม่ละนะแต่ว่าจะคิดใหม่ทำใหม่หรือเปล่าเนี่ยมันก็คงขึ้นอยู่กับประชาชนซึ่งเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งว่าคุณจะเลือกใครขึ้นมาทำหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินใช่ไหมครับ
นี่อาจารย์พูดเรื่องนี้สักนิดหนึ่งแล้วคน ตอนนี้ได้ข่าวว่าไบเดนก็ถูก search เรื่องของ classified document
ครับ
เหมือนกับกรณีลามาลาโก มาลาโกมาลาโกเนี่ยของของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมันมันมีการเรียกว่าเป็นการตอบโต้กันไหมครับ
ครับ ต้องที่น่าสังเกตคือว่ามันเจอหลายที่
เออ
ทั้งๆที่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องใหม่
อันนี้ที่บ้านเกิดเดลาแวร์นะ
อ่าบ้านเกิดเราแล้วก็อีกหลายที่ด้วยที่ทำงานด้วยต่างๆด้วยนะฮะนะครับคำถามว่าเอ๊ะทำไมมันมันคนแล้วมันเจออยู่เรื่อยๆมันมีวัตถุประสงค์หรือว่ามีอะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่าซึ่งอันนี้เราวิเคราะห์ยากนะฮะ
อ่า เออเออเออ เออ อืมเออเออเออ
นะครับเพราะอะไรครับเพราะเพราะรู้อยู่แล้วว่าไอ้เอกสารเหล่านี้มันสร้างปัญหาได้
เออ
แล้วทำไมไม่รีบเก็บ
เออ
ถ้ามันไม่มีอยู่และ ข้อสำคัญคือว่านักกฎหมายที่ปรึกษาของไบเดนเองเป็นคนไปไปค้นพบอ่ะ
โอ้
<laughs> แล้วก็ทำให้เรื่องมันแดงออกมาใช่ไหมฮะ
เออ
มันก็ดูแล้วมันก็แปลกๆนะก็ไม่รู้ว่ามันจะมันมีเหตุ
เออ เรียกว่าคนคนตัวเองแฉแฉเอง
อะไรอย่างเงี้ยนะนะฮะนะ
อืมมันก็เรียกว่าไม่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลว่างั้นเถอะ
แล้วก็ มันก็ดูแล้วมันก็แปลกๆอ่ะผมว่าคงต้องดูต่อไปว่าในสุดแล้วเนี่ยมันมีอะไรอยู่
เออเออโอเค เออ ที่เป็น hidden หรือเปล่า
ตื้นตื้นลึกหนาบางยังไงนะครับนะ
เป็น hidden agenda ป่ะ
ครับครับ
วันนี้ต้องกราบคุณท่านอาจารย์ได้ความรู้อย่างมากครับ
ครับครับยินดีครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับนั่นคือบทวิเคราะห์ท่านอาจารย์สมภพมานะสันให้ความรู้อย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับเรื่องของ ยู เอส Fiscal Policy เนี่ย จะเป็น Fiscal Cliff หรือเปล่าจะตกเหวอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าที่เราเคยได้ยินกันมาบ่อยครั้งเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะใช้เงินเพิ่มได้อีกเลยเพราะหนี้มันชนเพดาน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี แล้วแล้วก็ House Speaker Kevin McCarthy ก็อยู่ฝ่าย Republican ฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ห้ามเพิ่มหนี้อีกต่อไปเนี่ย ก็จะทำให้อเมริกานั้น มีปัญหาในเรื่องของปัญหาทั้งการเงินการคลังที่เรียกว่า หมดเครื่องมือจะใช้นะครับ นะครับอย่าลืมนะครับติดตามดูหมุนตามโลกทาง กดห้านะครับดูช่องห้ากดห้าแล้วกับติดตามทั้ง Merit TV Fanpage ได้ทั้ง Facebook และ YouTube วันนี้ผมขออนุญาตลาไปพร้อมกับท่านรองศาสตราจารย์ดรสมภพมานะรังสรรค์ครับสวัสดีครับ
เก้าวันที่ฉันตื่น เชิญร่วมบรรพชา สามเณรภาคฤดูร้อน พระพุทธองค์ตรัสถึงการศึกษาเอาไว้ว่า หากไม่มีพุทธิปัญญา แลมิได้ศึกษาระเบียบวินัย คนทั้งหลายก็จะดำเนินชีวิตดุจดังกระบือบอดในกลางป่า เนลสันแมนเดลา รัฐบุรุษคนสำคัญของโลก เคยกล่าวว่า การศึกษาคือศาสตราวุธที่ทรงอานุภาพมากที่สุด ที่เราจะใช้ในการเปลี่ยนแปลงโลก เพราะการศึกษาทรงคุณค่าทรงความสำคัญต่อชีวิตของเราทุกคนเช่นที่กล่าวมา ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวัน จังหวัดเชียงราย จึงมีโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เป็นประจำทุกปี เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการบวชเรียน ได้บวชเรียนจนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก หรือต้องการบวชระยะสั้นในหลักสูตร เก้า วันที่ฉันตื่น ได้มาฝึกหัดปฏิบัติธรรม และเรียนรู้ทักษะวิชาชีวิตในช่วงปิดเทอม จากสุดยอดวิทยากรระดับชาติมากมาย เป็นประจำทุกวัน ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบเจ็ด เดือนเมษายน ของทุกปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็เช่นกัน เรายังคงเปิดรับสมัครเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก หรือที่มีอายุ สิบสองถึงสิบเก้า ปี มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน หลักสูตร เก้า วันที่ฉันตื่น ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบเจ็ด เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สนใจสมัครได้ที่เพจพระเมธีวชิโรดม หรือโปสเตอร์ที่ขึ้นไว้ข้างต้นนี้ หรือสมัครได้โดยตรงที่ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวัน จังหวัดเชียงราย